ช่วงชูรักชูรส
ครอบครัวนี้คือความสุขที่แท้จริง
ไม่ต้องพูดอะไรมากคือแค่การกระทำนี่เราก็รู้แล้วว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา
จริงอยู่มันมีแรงกดดันค่อนข้างมากนะแล้วก็เรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรเนี่ยก็คงมีบ้างอะไร
เราอยู่ด้วยกันตลอด 24 ชั่วโมงนี้จะมากเกินไปไหมบางครั้งนี่เราพูดตรงๆนะคะว่าพี่แดงรู้สึกว่าบางครั้งมากเกินไป
ในส่วนของอาชีพเนี่ยก็ต้องทำงานด้วยกันอยู่แล้ว แล้วมันก็เลยกลายเป็น ว่าจากตรงนี้มันก็เลยทำให้ส่วนอื่นเนี่ยกลายเป็น ใกล้ชิดกันอยู่ตลอดเวลา
เวลาเรามีปัญหาเราจะช่วยกันแก้จะคุยกันคือไม่ใช่ว่าพอมีปัญหาปั๊บพี่แทบจะออกจากบ้านหรือว่าพี่แดงจะชวนทะเลาะหรืออะไรมันไม่ใช่เราก็จะคุยกันแล้วก็ค่อยๆเวลาเขากลุ้มใจมากๆแล้วเขาจะเครียดเนี่ยเราก็จะเงียบ หรือเวลาเราเครียดมากๆเนี่ยเขาจะรู้ทันทีพอเห็นหน้าปั๊บเขาก็จะรู้ว่าตอนนี้เรามีปัญหานะเรามีปัญหาเครียดหรือว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะเงียบๆแล้วก็ค่อยๆพูดกัน
ในช่วงที่ไม่มีงานหรือว่างานน้อยแล้วก็รายได้เข้ามาน้อยอะไรเนี่ยนะ จะเป็นช่วงที่มันมีแรงกดดันเนี่ยจริงอยู่มันมีแรงกดดันค่อนข้างมากนะแล้วก็เรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรเนี่ยก็คงมีบ้างอะไร แต่ว่า คำพูดหนึ่งของพี่แดงที่เคยพูดแล้วก็มีความรู้สึกมากๆก็คือว่า ให้รู้ไว้เถอะว่า พี่สุเทพเนี่ย เขาเชื่อว่ายังเป็นคนที่มีคุณค่า
สิ่งที่เขาทำให้เราเห็นเนี่ยสิ่งที่เขาอยู่กับเราตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็น ชั่วโมงไหนเวลาไหนเนี่ย คือเขาจะ สมมติว่าเขาจำเป็นจะต้องออกไปข้างนอกทุก15 นาทีเขาจะต้องโทรมาถามเราว่าทำอะไรอยู่อะเหงาไหมทานข้าวหรือยังจนเรามีความรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เขารับผิดชอบเราไม่ต้องพูดอะไรมากคือแค่การกระทำนี่เราก็รู้แล้วว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา คือจริงๆแล้วพี่แดงลูกโซ่ลูกศรนี่ไม่เคยสอนเขานะคะเรื่องร้องเพลงนี่ อาจจะเป็นเหมือนที่คนโบราณเขาบอกว่ามาจากสายเลือดแต่พี่แดงเชื่อว่าตรงนี้มีส่วนมากเลยเพราะอย่างลูกโซ่เนี่ยลูกโซ่นี่ พี่แดงร้องเพลงมาตั้งแต่เขายังอยู่ในท้องลูกศรก็เหมือนกันอาจจะได้จากตรงนี้ด้วยนะคะเรื่องร้องเพลงพี่แดงไม่เคยสอนเขาว่าลูกโซ่ลูกศรจะต้องร้องเพลงยังไงที่เขาร้องมานี่เป็นตัวของเขาเอง
เราช่วยกันเอาต้นไม้ที่เพาะได้ ส่งไปตามบ้านที่ต้องการ อยากจะได้ หรืออยากจะเติม เราไม่คิดเงินเพราะตีค่าไม่ได้ บ้านทุกบ้านที่ฉันส่งไป อิ่มเอมใจ ส่งยิ้มให้กัน ใจเขาใจฉัน โอบรักไว้ด้วยความยินดี
เราค่อนข้างจะใกล้ชิดกันอย่างที่เห็นทุกคนรู้นะคะเวลาทำอะไรนี่ก็จะทำอยู่ด้วยกันจะอยู่ด้วยกันแทบจะตลอดเวลาเหมือนกันยกเว้นเวลาเข้าไปโรงเรียนเพราะนั้นพี่แดงนี่จะเป็นคนที่ค่อนข้างห่วงต้นไม้อะเวลาเขาจะแตกหน่อหรือจะอะไรมานี่จะคอยเก็บหมดเลยจะไม่ตัดทิ้งหรือจะอะไรเพราะนั้นก็จะเพาะออกมาแล้วเวลาเขาเห็นก็จะออกดอกเลยจะมีความสุขมาก วันนึงก็ไปคุยกับลูกบอกว่า ลูก น้องสอนมีความรู้สึกยังไงถ้าพูดถึงว่าหลักการที่เราเอาต้นไม้ที่เราเพาะเนี่ยไปแจกให้ทั่วๆเนี่ยเป็นแทนความรักเนี่ย สมมุติว่าถ้าเขียนเป็นเพลงน้องสอนเขียนได้ไหมเขาก็ยิ้ม บอก เดี๋ยวแม่เดี๋ยวทำให้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำให้แม่นะ แล้วก็แป๊บเดียวเองเขาก็เขียนมาเป็นเพลงได้พอตอนที่พี่แดง เขาบอกว่าเขาไปเขียนเนี่ยไม่ค่อยได้รู้สึกอะไรนะคะคิดว่าก็คงเป็นไอเดียเด็กนะมันออกมาคงเป็นต้นไม้เป็นดอกไม้เป็นอะไรทำนองนั้น พอเข้ามาเอามาให้ดูเนี่ย น้ำตาไหลเลยนะมีความรู้สึกว่า จินตนาการของเด็กนี่ช่างบริสุทธิ์เหลือเกินใสสะอาด
ต้นไม้ พันนี้มีมากขึ้นทุกวัน อยากให้ทุกคนช่วยกันเพราะรักให้เต็ม
เราช่วยกันเอาต้นรักที่เพาะ
ได้ส่งไปตามบ้านที่ต้องการอยากจะได้ หรืออยากจะตาม